วิธีการเขียนบทที่หนึ่ง เมื่อนิสิตได้หัวข้อแล้วนะคะก็จะต้องเขียนสภาพปัญหาและความเป็นมาซึ่งนิสิตจะต้องมีความรู้เนาะแล้วก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราสนใจนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องเข้าใจลักษณะของความเป็นจริงทางสังคม นะคะทีนี้นับตั้งแต่โบราณแล้วเนาะมนุษย์ก็มีวิธีการแสวงหาความรู้ให้แก่ตัวเองนะคะมนุษย์เนี่ยเป็นคนแบบช่างสังเกตนะนะคะแล้วก็หัดสังเกตความเป็นไปของธรรมชาติเนาะตั้งแต่ปรากฏการณ์ฝนตกฟ้าร้องการเคลื่อนตำแหน่งของดวงดาวนะแล้วก็มนุษย์ก็ยังสนใจนะคะพฤติกรรมของสัตว์ต่างๆของพืชต่างๆเนี่ยเนาะตรงนี้ค่ะเป็นที่มาของการวิจัยเนาะในการสังเกตรวบรวมอย่างเป็นระบบแล้วก็ถ่ายทอดความรู้เนี่ยองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยให้ลูกหลานของตัวเองนะคะทีนี้ความรู้เนี่ยมันก็วิวัฒนาการกันมาเป็นลำดับเนาะจากการที่มนุษย์เนี่ยเริ่มสังเกตนะเป็นครั้งเป็นคราวเนาะก็เริ่มมีการศึกษาติดตามเป็นระบบแล้วนะคะจนได้ข้อค้นพบหรือองค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยซึ่งบางทีเนี่ยองค์ความรู้ใหม่เนี่ยก็มาหักล้างความรู้เดิมเนาะอย่างเช่นความรู้เรื่องโลกกลมเนี่ยนะคะแต่ก่อนก็มีนักปรัชญานะคะถ้าเผื่อไปอ่านนะก็มีแบบจินตนาการนะของท่านบอกว่า โลกเนี่ยนะก็บางคนก็บอกมีลักษณะกลมนะแต่บอกว่าอยู่บนน้ำนะคะเหมือนกับว่าเออจักรวาลเนี่ยเป็นพื้นน้ำแล้วก็เหมือนกับโลกเราก็แบบล่องลอยในพื้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนั้นก็เป็นความรู้ในยุคกรีกเนาะที่ยังไม่ไม่มีวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเข้าไปเอ่อติดตามอย่างเป็นระบบนะคะทีนี้การศึกษาเนี่ยที่เป็นระบบเนี่ยนะเป็นที่มาของการวิจัย มนุษย์เนี่ยมีกิจกรรมวิจัยนะมาเป็นพันๆปีแล้วนะคะเออเพราะการวิจัยเนี่ยเป็นการค้นหาเนาะถ้าเขาถามว่าวิจัยคืออะไรง่ายๆก็คือเป็นการค้นหาข้อเท็จจริง นะคะเพื่อที่จะนำมาตอบปัญหาที่ตั้งไว้เนาะอย่างเวลาที่เราสงสัยว่าเออข้อเท็จจริงเนี่ยเนาะในหลายๆเรื่องนะคะที่นิสิตจะเอ่อนึกถึงหัวข้อเนี่ยแต่ละคนก็จะมีเบื้องหลังความสนใจเนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะบางคนก็เออสนใจอย่างเรื่องคนไร้บ้านนะคะบางคนก็สนใจเรื่องเออจิตวิทยา เนาะบางคนก็สนใจเอ่อสภาพปัญหาในช่วงโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่นิสิตเนี่ยจะแสวงหาความรู้เนี่ยนะคะนิสิตก็จะต้องรู้ ลักษณะความเป็นจริงของสังคม และความเป็นจริงของสังคมเนี่ยจะได้มาด้วยอะไร ก็คือได้มาจากการอ่านนะคะ อ่านหนังสืออ่านงานวิจัยที่เขาเคยทำวิจัยกันมาเนี่ยเนาะ อย่างเช่น ในยุคนี้นะคะ สมมุติว่าเราสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม คนเราเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแต่งงานกันเนาะ แล้วก็ใน ยุโรปนะคะ หรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย การไม่แต่งงานหรือการที่ไม่ยอมมีลูกเนี่ยยิ่งเป็นปัญหา นะ แล้วทีนี้ก็มีคนเนี่ยไปทำวิจัยเรื่องนี้เยอะนะคะ แล้วอย่างของสิงคโปร์เนี่ยเนาะ รัฐบาลกลุ้มใจมากเลยว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่า ปรากฏการณ์ที่ ในวัยแรงงานเนี่ยไม่ยอมแต่งงานกันนะคะ แล้วก็อยู่เนี่ยเป็นโสดกันไปจนแก่เนี่ย ก็จะไม่มีวัยแรงงานนะคะ ในอนาคตนะ รัฐบาลสิงคโปร์ก็เลยจัดทริปล่องเรือสำราญนะคะ แล้วก็ ลดภาษี ถ้ามีลูกก็ยิ่งลดภาษีไปเนาะ ตอนที่ครูไปสัมมนาที่สิงคโปร์เนี่ย ก็ได้ไปคุยนะคะ กับพวก คนที่เหมือนเป็นพลเมืองของสิงคโปร์เนี่ยถามว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่แต่งงาน แต่ไม่ไม่ถึงขั้นว่าไปทำวิจัยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นข้อสงสัยของเราอ่ะ เขาก็บอกว่า โอ้ยไม่รู้จะแบบแต่งงานทำไม เพราะอันนี้ก็สุขสบายมาก เนี่ยคอนโดก็อยู่เนี่ยค่ะ อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็เดินลงมานะคะ ทำงาน เออ คือแบบมันมีครบหมดเลยอะ เป็นแบบคอมเพล็กซ์นะคะ แล้วเสร็จเนี่ยก็ช้อปปิ้งเนาะ พอทำงานเนี่ยเครียดๆนะ ก็ออกไปซื้อกาแฟนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยก็ช้อปปิ้งซื้อพวกของแบรนด์เนมอะไร เพราะว่า ค่าค่าครองชีพเนี่ยเขาสูงนะคะ รู้สึกน่าตอนนี้น่าจะสูงกว่าอังกฤษละเนาะ ก็ได้รายได้ดีนะคะ พวกแบบว่าหนุ่มสาวออฟฟิศอะไรเงี้ย ก็จะติดแบบวัตถุนิยมนะ เออ เครียดๆก็เนี่ย เดี๋ยวก็ช็อปนู่นช็อปนี่ให้ตัวเองนะคะ ถ้าสมมติแต่งงานมีลูกเนี่ย ก็ต้องไปซื้อให้ลูกไง นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ แบบเขาอยู่แบบประเทศเป็นเกาะเล็กๆอะไรเงี้ย ก็อยากจะไปท่องเที่ยวรอบโลกนะคะ ก็เก็บเงินเนาะ ตรงนี้เป็นที่มานะคะว่า เออ ทำไม เออ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยชาวสิงคโปร์ไม่แต่งงาน ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะ ก็เป็น ทั่วโลกนะคะ จนกระทั่งมีงานวิจัยออกมาเนาะว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงเนี่ย นะคะ ในเอ่อโลกที่พัฒนาแล้วหรือในยุโรปอะไรเงี้ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะบอกว่า เออ แต่งงานหรือมีลูกนะคะ ก็ได้ผลการวิจัยออกมาว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ใน ในยุคนี้นะคะ ผู้หญิงก็จะเรียนสูงใช่ไหมคะ เออ เก่ง ทำงาน แล้วก็ทำงานมีประสิทธิภาพนะ คือ เอ่อ ในสมัยก่อนเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่ามีข้อจำกัดในรุ่นแบบ เออ คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ผู้หญิงเนี่ยนะคะ เอ่อ ยิ่งแบบในโลกที่แบบว่ากำลังพัฒนาอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยได้เรียนสูงเนาะ แต่ในสมัยเนี้ยก็คือทั่วโลกก็คือว่า เออ ก็จะผู้หญิงก็สามารถที่จะ เอ่ ยกสถานภาพของตัวเองนะคะเรียนสูงแล้วก็มีรายได้สูงแล้วผู้หญิงอะค่ะ ก็จะเลือกมากเนาะก็จะหาคู่ครองเนี่ยที่เก่งกว่าที่ต้องมีรายได้สูงกว่าตัวเองเนี่ยถึงร้อยละแปดสิบนะเวลาที่เขาไปสัมภาษณ์วิจัยอะว่าเออเวลาจะแต่งงานเนี่ยจะมี เกณฑ์อะไรในการเลือกคู่ครองเขาบอกว่าต้องเป็นคู่ครองที่เก่งแล้วก็มีรายได้สูงกว่าตัวเองนะคะ ทีนี้เนี่ยพออย่างเงี้ยมันก็ยากละเพราะผู้หญิงก็เรียนสูงใช่ไหมฮะจบสูงขึ้นจะไปหาผู้ชายที่จบสูงกว่าตัวเองอย่างเงี้ยเออมันก็สัดส่วนก็ยิ่งน้อยลงใช่ไหมทีนี้แต่ว่าผู้ชายเองเนี่ยประมาณร้อยต่ำกว่าร้อยละห้าสิบเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ไม่ค่อยดูว่าเออผู้หญิงจะต้องแบบเออเป็นยังไงรายได้เป็นยังไงนะคะแค่เหมือนเออสวยถูกใจตัวเองอ่ะก็สามารถที่จะแต่งงานได้แล้วนะคะทีนี้เออมันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่ผู้หญิงที่พอขึ้นวัยเอ่อสามสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางยุโรปเนี่ยที่เป็นทนายความเก่งๆทนายความแบบในระดับสูงเนี่ยก็จะแบบทนความกดดันเนาะของสภาพที่ทำงานไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเอ่อออกมาแต่งงานนะคะแบบถอนตัวจากอาชีพที่มีความกดดันสูงอันนี้ค่ะก็เป็นปรากฏการณ์ของสภาพสังคมซึ่งเวลาที่เราเขียนสภาพปัญหาความเป็นมาเนี่ยเราจะต้องอ่านงานวิจัยเยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้ค้นหาข้อเท็จจริงได้เนาะไม่ใช่ว่าเออแบบเรานั่งเออสมมุติว่าเราสนใจเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมตอนเนี้ย เอ่อทำไมเอ่อผู้หญิงผู้ชายถึงไม่ค่อยแต่งงานกันอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งเขียนคิดเองเออเองว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะอันเนี้ยก็จะเวลาที่เขียนงานวิจัยมันก็ดูไม่หนักแน่นเนาะดูไม่น่าเชื่อถือแต่ถ้าเรามีสถิติอย่างที่ครูอธิบายเมื่อกี้เนาะว่ามีงานวิจัยนะคะของประเทศไหนที่มารองรับเนาะแล้วก็อาจจะมีเป็นเหมือนกับว่าเอ่อผลการวิจัยที่ออกมาเป็นกราฟนะคะออกมาเป็นตัวเลขทางสถิติอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เห็นชัดเจนรองรับเนี่ยมันก็จะทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยนะคะดูน่าเชื่อถือนะแล้วเวลาที่เราเสนอหัวข้อวิทยานิพนธ์อย่างเงี้ยเวลาที่เรามีข้อมูลตัวเลขนะคะที่มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้อย่างสถาบันต่างๆนะคะอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้งานวิจัยเราเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรานั่งเขียนคิดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเหมือนกับว่าเออผู้หญิงผู้ชายตอนนี้ไม่แต่งงานกันนะคะเพราะว่าเออผู้ชายก็อาจจะบอกว่าเอ่ออะไรล่ะเป็นเกย์เยอะนะคะหรือว่ารักกันเองหรือผู้หญิงอาจจะเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเหมือนกับเราเออนั่งคิดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสภาพความเป็นจริงอะนะคะอย่างที่เมื่อกี้ครูอธิบายเนาะก็ดูจากงานวิจัยนะคะว่าเออผู้หญิงเนี่ยนะปรากฏการณ์นี้ก็คือผู้หญิงก็พยายามที่จะหาผู้ชายที่เก่งกว่าทีนี้พอผู้ชายเนี่ยไม่ได้เก่งกว่าผู้หญิงก็ไม่อยากแต่งงานละรู้สึกว่าเออเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะก็ไม่ใช่ว่าเออเป็นเรื่องของเออรักเพศเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะรักเพศเดียวกันก็อาจจะมีแต่ว่าตัวเลขทางสถิติเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเหตุเป็นผลที่มาของการที่ผู้หญิงผู้ชายไม่แต่งงานกันเนี่ยมัน มันอาจจะแบบว่า เอ่อน้อยกว่าเนาะ ทัศนคติที่ผู้หญิงเนี่ยจะหาคู่นะคะที่สูงที่มีสถานภาพทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ยสูงกว่าตนนะอย่างเงี้ยนิสิตก็พอเข้าใจใช่ไหมคะโอเคทีนี้เนี่ยประสบการณ์เนี่ยนะคะก็จะ ได้บอก กับมนุษย์นะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยนะคะมันมีทั้งความเป็นระบบระเบียบนะจากการที่เราสังเกตนะมนุษย์สังเกตเนี่ยอย่างแบบสม่ำเสมอเนี่ยนะคะก็จะพบว่าโลกของเราเนี่ยเป็นโลกแห่งประสบการณ์เนาะทีนี้ประสบการณ์ มันจะมีองค์ประกอบสอง สองอย่างที่เป็นการตั้งต้นพื้นฐานเนี่ยค่ะก็คือเป็นความโกลาหล อ่าตรงนี้ฟังยากนิดนึงเนาะกับความเป็นระเบียบนะคะแล้วก็จะมี องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะของโลกของเราก็คือ เราก็จะมีเหมือนกับจิตสำนึกเนี่ยหรือมีความคิดเนี่ยนะคะในการที่อยากจะพ้นจากความโกลาหล นะคะไปสู่ความมีระเบียบ เนาะตรงนี้เป็นที่มาของการหาหัวข้อนะคะหรือว่าการเขียนสภาพปัญหาและความเป็นมา เพราะว่ามันเกิดปัญหาปัญหานี้คือความโกลาหลนะคะแล้วเราเนี่ยอยากจะจัดให้มันเป็นระเบียบ เนาะความโกลาหลเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับเขตแดนที่เราไม่รู้เนี่ยถ้าเรารู้แล้วเราไม่ต้องทำวิจัยถูกไหมเออเพราะเราจะต้องไปสัมภาษณ์คนทำไมเราจะต้องแบบเอ่อออกไปเหมือนกับว่าสมมุติว่า เอ่อวิจัยปริมาณอะนะคะก็จะมีเป็นข้อคำถามใช่ไหมคะเออทำแบบสอบถามออกไปอ่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปหาเนาะเหมือนพอเราเอ่อแบบ ตระหนักรู้เนาะ ว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยนะคะไม่ยอมแต่งงานเงี้ยเนาะในโลกที่พัฒนาแล้วหรือว่าโลกที่กำลังที่กำลังจะพัฒนาก็ไปตามทางแบบโซนยุโรปอะไรเงี้ยเออผู้หญิงก็ไม่อยากแต่งงานเหมือนกันนะคะถ้าเรารู้แล้วเงี้ยเราก็ไม่ต้องทำวิจัยเนาะแต่อันนี้มันมีความโกลาหลหรือมีปัญหาอยู่ก็คือมันเป็นเขตแดนนะคะแห่งความไม่รู้นะเป็นอาณาเขตที่ยังไม่มีการสำรวจนะคะ เออแล้วตรงเนี้ยบางทีก็ขยายออกไปอย่างไร้ขีดจำกัดเลยนะคะถ้าเปรียบเป็นคนนะเออไอ้สภาพปัญหาหรือที่มาตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนคนแปลกหน้าเออเป็นแบบสมาชิกของแก๊งอื่นที่เราไม่รู้นะคะพอเราไม่รู้เสร็จเนี่ยเราก็จะมีความกลัวเนาะว่ามันคืออะไร นะคะแต่ตรงข้ามกับระเบียบเลยเนาะพอระเบียบเนี่ยมันก็เหมือนกับผลการศึกษานะคะแล้วก็สรุปข้อเสนอแนะเนี่ยรู้และไอ้ความโกลาหลต่างๆเนี่ยนะคะในนี่ครูพูดเป็นนามธรรมนะเพราะว่า เดี๋ยวจะลงเป็นรูปธรรมให้เห็นชัดเจน เพราะแต่ละคนก็จะมีหัวข้อหรือมีความสนใจแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ว่าที่มาตั้งต้นเนี่ยมันก็มาจากความโกลาหลกับระเบียบเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เนี่ยพอตรงผลการศึกษาเนี่ยหรือตรงที่สรุปเนี่ยเราก็จะได้ละว่าเอาไอ้พวกความโกลาหลหรือปัญหาทั้งหลายหรือว่าเรื่องที่เราไม่รู้เนี่ยนะคะ มาจัดเป็นระบบระเบียบเนาะว่าถ้าเกิดความโกลาหลแบบนี้ อืมความไม่รู้แบบนี้เราจะจัดระเบียบยังไงนะคะอย่างเรื่องเออชายหญิงที่เออ เออผู้หญิงที่ไม่ยอมแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเออมีลูกออกมาน้อยใช่ไหมคะไม่มีแรงงานในอนาคตอย่างเงี้ยเออรัฐบาลก็รู้ละว่าปัญหาก็คือทัศนคติความคิดของผู้หญิงที่อยากจะได้สามีหรือว่าแต่งงานกับคนที่มีสถานภาพทางเศรษฐกิจสังคมนะคะมีการศึกษาสูงกว่าตัวเองเนี่ยเออก็อาจจะปรับทัศนคติเนาะอย่างถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยก็อาจจะเป็นเออซีรีส์เกาหลีออกมานะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนทัศนคติของผู้หญิงเนาะตรงนี้คือการจัดระเบียบเพราะเรารู้ละว่าอะไรคือความโกลาหลในการที่ผู้หญิงไม่ยอมแต่งงานนะคะทีนี้เนี่ย พอเราเออได้ระเบียบแล้วนะคะระเบียบเนี่ยก็จะเหมือนกับอาณาเขตเนาะที่แบบเออสำรวจแล้วนะคะถ้าเปรียบเหมือนเออเขาก็เปรียบเหมือนห้องนั่งเล่นน่ะเนาะที่แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบเออเป็นสภาวะที่เราคุ้นชินที่เราอยู่และสบายใจ นะคะแล้วก็ทุกอย่างนี่มีแผนเนาะเออแล้วมันก็เป็นไปตามแผนทุกสิ่งแบบเป๊ะๆแน่นอนอย่างเงี้ยนะคะสิ่งต่างๆเนี่ยทำงานหรือว่าอยู่ในที่ในทางที่มันควรจะเป็น เนาะตรงนี้ค่ะก็คือเอ่อเป็นเหมือนกับได้ระบบระเบียบจากผลของการวิจัยนะคะตรงนี้ที่เราจะต้องใช้เอ่อความคิดนะคะในการที่เราสังเกตแล้วก็เรียนรู้เนาะ จัดระเบียบต่างๆนะคะทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนิสิตพอจะนึกภาพออกมาว่าเวลาที่เราหาหัวข้อเนี่ยเราจะต้องหาปัญหาหรือสิ่งที่เราไม่รู้ นะคะเพื่อที่เราเนี่ยตั้งสมมุติฐานไปก่อนว่ามันจะเป็นอย่างง้นอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็มาดีไซน์เนาะในการที่จะหาวิธีการเนี่ย เขาเรียกว่าระเบียบวิธีวิจัยเนาะไปเก็บนะคะข้อมูลต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้เนี่ยนะคะนิสิตพอจะนึกภาพออกเนาะทีนี้การศึกษาอย่างเป็นระบบเนี่ยแหละค่ะเออนิสิตเออจะได้ไปเรียนอีกทีในระเบียบวิธีวิจัยเนาะว่าเราจะได้ความรู้นั้นมาได้ยังไงนะคะอันนี้ครูจะพูดให้ฟังคร่าวๆเนาะว่าเออตรงนี้เนี่ยที่เราบอกว่าสนใจ นะคะแล้วเราก็เลือกหัวข้อให้ตรงกับเออระบบความคิดภายในเหมือนที่ครูบอกว่าเราต้องแบบเออซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราชอบเรื่องไหนถ้าสมมตินิสิตไปเขียนในเรื่องที่เหมือนกับว่าเออเป็นกระแสที่สนใจตอนนี้แต่ตัวเองอ่ะไม่สนใจจริงๆเนี่ยเราจะแบบไม่อยากอ่านหนังสืออะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นความเหนื่อยที่เอ่อไม่คุ้มค่าเนาะเป็นความแบบเหนื่อยเปล่าอะแต่ถ้าเราทำแล้วเราแบบเออสนใจด้วยนะคะไอ้เวลาที่เราหาหนังสือเราก็จะมีความสุขถึงแม้เป็นความเหนื่อยมันก็จะเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่าแล้วเราก็จะภูมิใจในตัวเองนะคะตรงนี้เนี่ยเออก็อยากจะฝากนิสิตเอาไว้นะคะในการที่เออจะหาหัวข้อนะคะ